รอบนี้เราจะไม่ประมาท เหี้ยรอบเมื่อกี้สัตว์ กูเนื้อมึงตามมา รอบนี้เดี๋ยวกูไม่มาร์กแล้วเหี้ยกูรอดูมึงลงแล้วกัน เดี๋ยวหามุมไม่ดี มาร์กว่ารอบ5รอบแล้วมึงไม่ลง กับกูสักรอบเลย รอบนี้จะรอดูมึง ลงยังวะเอาไปแล้ว แล้วแต่มึงอะ ลงไหนวะเนี่ย มาคืออะไรไม่เคยลงตามสักทีอย่างเงี้ย รอบนี้ขอคมนะขอที่หนึ่ง ไม่มีคอนเทนต์มาหลายวันแล้วไอ้เหี้ยคอนเทนต์ เมื่อกี้รอบที่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยได้ที่ห้าที่สี่ก็จำไม่ได้ เซฟไปแล้วเดี๋ยวเอาลง ไม่ได้ลงนานแล้ว มองไม่เห็นแล้วยังมันลงไหนวะ ลงนี่แล้วกันหาของก่อน จื้อจื้อจื้อ ระเบิดเต้นเอาไปแกล้งมัน ตรงนี้มี NPC เปล่าวะ จำไม่ได้เอานี่ไง จ้างได้ปะจ้างได้ไป ตังเยอะสัตว์ ไอตัวนี้น่าจะถือปืนพกนะ ต้องไอเป็ดเหลืองไอเป็ดเหลืองถืออากา หาของ SMG น้ำเงินเอาหมดแล้วตอนนี้ ซื้อมาเอามาเล่นกี่รอบรอบเดียวมั้ง ซื้อเรียราดเฮ้ย นี่มันมาเอาวะเนี่ย ไม่เอาเอานะ กูก็ไม่อยากเล่นหรอก ไหลไหลไหล <laughs> สัตว์ ไอ้เหี้ย ตกกวนตีนแน่ๆลูกเนี่ย <coughs> ทำอะไรมันวะ เอาไม่ถึงอีก ดีมีเห็ด เหยียบเห็ดด้วยเห็ดแม่งเพิ่มเลือดด้วยเฮ้ยคน ทำอะไรทำอะไร แน่กระสุนหมดอีก อ้าวโดด <laughs> โดดเหรอไอ้เหี้ยอัดเข้าหน้าให้ เซิร์ฟนี้แม่งแต่ละคนแม่งเหมือนคนไม่สมประกอบเหมือนคนไม่เต็มอ่ะมาเล่นแต่ละคน ทำเหี้ยกระโดดเด้งอยู่ในน้ำ เฮ้ย หีบ แม่งรถลาอย่างนี้ไม่ใช้กันแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยถึงไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ถึงไอ้สัตว์กูจะมาโดดเหตุเอาเลือด ถ้าตกไปเมื่อกี้ตายเลยนะ กลับบ้านหลังเดิมเนี่ย หากระสุนก่อน ไปเก็บทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังว่ะ ตรงไหน พบเป้าหมาย ต้องยิงแต่แตะ AG อ่ะยิงแล้วไกลแม่งยิงรัวๆไม่ได้ เอาไป พลังขึ้นเตา โอ้ดีไม่ตกข้างล่าง หายไปไหนแล้ววะ เขาพวกกูไปไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่นู่น โอ้ยตายตายตายมึงอยู่บ้านหลังนี้เหรอเนี่ย กดยกเลิกไปแล้ว ก็ กดอะไรวะปุ่มอะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บ ปุ่ม R1 ครับพอหอขึ้นไปแล้วก็กด ถ้าเกิดจะยกเลิกกด R1 อีกรอบ หาตั้งนานไอ้สัตว์ รถโรงเรียนเหรอ ขับ เดี๋ยวขับให้ก็ได้ไอ้เหี้ย มีใครคุมท้ายเว้ยโอเคเพื่อน เราจะบุกถล่มเมืองข้างหน้ากัน โอ้ชน ไม่เอาดีกว่า ใช่เราเรื่องเข้าไปแล้วมันออกยากรถมันยาว แม่งเพลงนี้แม่งเพราะๆกันหลายเพลงนะเหี้ยแม่ง คนเหรอ มึงมีเหตุผลด้วยดิ มึงยิงอะไรวะ โอ้ กูก็ไปหลอนตามมึงอีกมึงข้างหน้าน่ะ ใช่ป่ะ นั่นน่ะแดงปุ๊บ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 อยู่น่ะอยู่ในเมืองอยู่ในเมือง ยิง ยิงสิโธ่เนี่ยไอ้เหี้ยพอถึงเวลายิงไม่ยิง อาจัดเข้าไป ว้าว what the fuck ตัวโน้นตัวโน้นตัวหนึ่ง เหมือนพูดคนเดียวอ่ะยังมันไม่พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง พลังขึ้นเตาเรียบร้อย โอ้โดนไฟลวก อะไรเนี่ยลวนแล้วกู ต้องเหาะดูข้างบน เนี่ยแม่งลากเลย เฮ้ยคน ยิงเพื่อน ดี ถึงจะสื่อสารก็ไม่เข้าใจมึงก็ยังเป็นงานอยู่ เดี๋ยวเก็บพลังขึ้นเตากัน อันเก่ามันหมดแล้วเหลือลูกเดียว ปลาเล่นไปงั้นแหละ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันชอบลงไปเอาปืน ไอเลเซอร์ ไม่รู้ติดใจเลยทั้งไหน มาดู เอาสเปรย์ กระสุน เอาดีวะลูกซอง ไม่เอาดีกว่าใช้นี่แหละ ไงต่อเพื่อน มีคนตรงนั้นนะเพื่อน โน่นวิ่งไปนู่นแล้ว ตายพลังขึ้น เตาใส่รถ ระเบิดแต่มันไม่ตาย กูจัดการเองไอ้สัตว์ อ่อน อ่อนมากไอ้น้องเอ้ยเอ้ย ช่วยยิงหน่อยสิโอ้โห พลังขึ้น เตา วืด อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงแล้ว อยู่ไหนวะ ช่วยยิงหน่อย โอ้ยเฮ้ยช่วยก่อนดิ ยัง เกือบไปแล้วมั้ยน่าอะไรของมึงเนี่ย ไม่ต้องหมุนสิเดี๋ยวก็ยกเลิกอีกโอ้ เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้ไอ้ตาก่อนหน้านี่ก็แบบเนี้ย ไอ้สัตว์หันไปทีไปอยู่บนภูเขาชิบหายกูอยู่ โอ้ เฮ้ย ขีด กูต้องบริการมันทุกอย่าง ขีดไม่กูไม่เคยเห็นมึงใช้เติมเลือดเลยนะ เดี๋ยวกูใช้อันนี้ดีกว่า กูชอบ ได้ไอ้พลังขึ้นเต่าของเมฆสีทองกูเป็นไรบั๊กอ่ะ น่ะยิงอะไรกัน ยิงแล้ววะ วงบีแล้วเพื่อนเอ้ย ได้ลูกซองดีกว่า กูก็ mark เลยแต่ อยู่จะ mark รถแท็กซี่ โอ้โหกูต้องบริการทุกอย่างไอ้เหี้ยมันจะวิ่งหนีทันไหมพ่อคุณ มาเร็ว อ๋อเจอคนเหรอ ไม่บอก โอ้ยไม่ต้องแบกมาแล้วขึ้นรถเถอะเพื่อนเอ้ย มา โอ้ยังจะแบกเล่นอีกพ่อคุณ แล้วเราก็วนกลับมาตรงนี้อีกแล้ว ชน ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ ไปไปไป โอ้ของเก่าบ้านอะไรแล้วหลังเก่าน่ะ ชน เดินไปนู่นแล้ว ใครยิงหลังวะ ไอ้สัตว์ทะลึ่ง ระดับมันต่างกันอย่าทะลึ่งไอ้น้องอย่าทะลึ่งไอ้น้อง มึงเดินไปเฉยกูก็ไม่ว่าอะไรหรอก เสือกทะลึ่งยิงหลังกูไอ้เหี้ยแล้วยาหมดว่ะ มีว่ะ เอาน้ำป้าเชงก็ยังดีวะเติมก่อน ยิงช่วยยิงหน่อยกูเติมเลือดอยู่ นี่ขนาดเติมเลือดมันยังยิงไม่โดนเลยเนี่ย ต่อให้มึงยิงตั้งนานแล้วยิงไม่โดน กรรมจริงๆอ้าวเพื่อนร่วงเพื่อนล้ม อยู่ไหนวะ โอ้ทำไมมึง ปล่อยมันยิงได้ยังไงวะ ไอ้นั่นก็ไปไหนรู้มาช่วยชุบเพื่อนกันดิ อ๋อมันยิงอ๋อกูขอโทษเพื่อน sorry bro sorry bro กูนึกว่ามึงจะ กูไม่เข้าใจกูนึกว่ามึงไม่ช่วยชุบเพราะอะไร มึงกำลังยิงคนอยู่นี่เอง สูตรนะครับถ้าไอ้พวกวาร์ปหนีเราวาร์ปตามเลย อย่า ถ้ามันวาร์ปปุ๊บเรากระโดดเข้าวาร์ปตามเลย เราจะได้รู้ว่ามันลงไหน แต่มันมืดนี้กูหาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวกูจะเงียบสักชั่วโมงหนึ่ง ตั้งใจเล่นก่อน เหลือเหี้ยเหลือไม่กี่เฮ้ยจะหมดแล้วนี่หว่าเหลือมา5 คน ใช่วะ เหลือ5 คนเว้ยเหี้ย อยู่ไหนวะ เติมเลือดก่อนกูไม่สนใจพวกมึงละ มึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการมาร์ค จุด เฮ้ย จากไหนวะ บนต้นไม้เหรอ ไอ้นั่นเห็นแล้วอ๋อนี่ วิ่งมาทางขวาเนี่ย นี่ไง โดนนะ ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง โอ้มันเหลือ17 ตัวนี่หว่าอย่ากูดูผิด กูว่าฆ่าได้5 ตัวไอสัตว์กูนึกว่าเหลือ อะไรเนี่ย โอ้โหไก่บ้าน ไก่ชนก็ไม่ใช่ไก่บ้าน โอ้มันยิงง่ายยิงได้เนี่ย มาของกูนี่ของแท้พลังขึ้นเตา วืด หมด ปังกูยืนจ่อๆตรงนี้มึงยังไม่เห็นกูอีกเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงเลย ดินแดนคนกาก เติมเลือดก่อน มึงทิ้งให้กูวะเนี่ยยังมีอยู่ห้า <laughs> มีอยู่ห้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย มันก็เพิ่มให้มันหมดซะก็หมดเรื่อง ตรงนู้นตรงนู้นเพื่อน เสียงมันดังยิบหายอะไม่รู้แม่งไม่รู้มันจะปล่อยใส่ใคร เพื่อน mark เลยสิโอ้เพื่อนไม่ mark เลยอ่ะกูต้องคอยวิ่งตามมึงเนี่ยกล้วย ไอ้กล้วยนี่ ไอ้เหี้ยยิงไม่ยิงง่ายยิงได้อย่างไว้สัตว์ กูละงงจริงอะ ไปกล่าวถึงสองคนนั้นเขาเยอะเดี๋ยวเขาบ่นอีกเดี๋ยวเขางอนอีก คลิปที่แล้ว ไอ้ รอบที่แล้วกูก็ไปบ่นมันเยอะนะ ทำอะไร เพื่อน ทำอะไรเพื่อน นั่นแน่เนียน เอานี่ไปเลยครับ โอ้โหกูก็ควายว่ะสัตว์น่ายิงมันเลย มันยังไม่เห็นนั่นน่ะ โอ้โหอะไรวะเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย มึงตั้งใจเล่นเหรอวะ มันอยู่ในพุ่มไม้กูเห็นละ มันอยู่ในพุ่มไม้ เอา โอ้ยกูก็ควายเฮ้ยใช้ไปห้าไม่ห้ายิงก็จบแล้วเมื่อกี้ โอ้โหโดนลุมเลยนี่กูโอ้ล่วงเลย เพื่อน ฆ่ามัน โอเค ช่วยชุบก่อน โอ้ล่วงสองแล้ว โอ้ตายจบเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องชุบแล้วมันเหลือ1 ต่อ 1แล้วนะยิงมันดิ โอ้ตายแล้ว ชุบได้ก็ได้ไอ้เหี้ย ที่หนึ่งนะที่หนึ่งต้องมานะไอ้เหี้ย กูไม่ต้องชุบแล้วไอ้สัตว์หมด เฮ้ยเอ้ย ปล่อยมันคาไปห้าใส่พุ่มไม้จะจบแล้วไอ้สัตว์เสือกวิ่งเข้าไปหาเขา แต่การเพื่อนมันเหลือตัวเดียว ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วไปโอ้โห จะด่าไงวะเนี่ย มันยิงอยู่นะ ไอ้นั่นตายแล้ว ไม่ต้องชุบแล้ว โอ้โหมึง น้ำตาจะไหลเหี้ยจิตใจมึง มันเหลือตัวต่อตัวมึงก็ยิงมันก็จบแล้วน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นอาต่องพี่เอนะมึง ยิงยิงมัน ยิงมันอย่าแพ้อย่าแพ้ ยิงมันเพื่อน ยิง ยิงไอ้สัตว์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้